<coughs> ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก 72% ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย
และนี่คือ 24 ชั่วโมงในการเล่นจบเป็นซอมบี้ในโหมดฮาร์ดคอร์กับเพื่อนผม 3056 นะครับ ก็จะเป็นยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย อยากให้เล่นตัวไหนอีกก็เม้นต์กันเยอะๆ ไปรับชมกันเลย
เซนครับ Official.
เปิดมาในวันแรกนะครับผมได้ทำการตัดไม้ทำลายป่าตามสเต็ปเกมของ Minecraft นะครับตัดไปประมาณ 2 อันนะครับผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าตัวผมไม่สามารถโดนไฟได้แล้วคนมันอยากลองอะนะไหนลองโดนหน่อยสิ โอ้ยโอ้ยเจ็บใจครับตัวผมไม่สามารถโดนไฟได้ผมก็เลยนึกหาวิธีการเอาตัวรอดยังไงให้มันดูดีที่สุด เพื่อนผมฉลาดครับเขาเลือกที่จะใช้สแลบในการต่อทางไปอีกต้นหนึ่งผมก็เลยพลอยตามไปด้วยครับแน่เขาเรียกว่าใช้ยังไงให้คุ้มไงผมก็เลยพลอยไปด้วยหลังจากที่ต่ออยู่ประมาณนานนับปีเพื่อนผมเลือกที่จะกระโดดและไม่ต่อด้วยและกระโดดไฟตาม step แต่ผมมาฉลาดนิดนึงเดินเข้าไปเนี่ยก็กระโดดปุ๊บไม่โดนไฟฮะไปไงเบื่อข้างบนแล้วมาอยู่ข้างล่างกันดีกว่าครับผมได้ทำการหาหินเพื่อทำอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่นะครับตอนขึ้นไปข้างบนนะครับผมนั่งฟาร์มอยู่ประมาณสัก3นาทีได้มั้งไม่ถึงหรอกนาทีเดียวอะนะเอาหินเยอะที่สุดที่จะทำได้แล้วก็ขึ้นไปข้างบนกันนี่ตอนนี้เราก็ทำการวาง craft table ไปเลย แล้วก็ทำ slab เพื่อไปต้นต่อไปใช่แล้วผมทำประมาณ54อันเพื่อไปต้นต่อไปแต่ก็โดนไฟ ไอ้บ้าพระเจ้าแม่งลงทันหรือเปล่าวะเนี่ยกินแอปเปิลเพื่ออยู่รอด ข้างบนไม่ค่อยรอดอยู่ข้างล่างดีกว่าเยอะผมได้ทำการหาถ่านให้เยอะที่สุดเพราะว่าตอนมืดนี้มันค่อนข้างที่จะลำบากหนักหนาและผมได้เจอกับเหมืองหนึ่งเหมืองไหนก็ไม่รู้นะแต่ลงไปปุ๊บเหมือนกับจะเจอเหล็กใช่แล้วเหล็กคือเป็นพระเจ้าสำหรับตัวผมมากครับผมทำเอ้ยเดี๋ยว มันไม่ระเบิดเหรออู้ชิลเลยนะเนี่ยโอ้ฉันลืมว่าฉันต้องทำการเอาเหล็กไปเผานี่ว่าเพราะว่าถ้าผมไม่ทำหมวกเหล็กตอนนี้ผมไม่สามารถเดินข้างบนได้นะครับหมวกเหล็กสามารถเดินกลับบนไฟเดี๋ยวนะโอ้ว้าวตอนมืดแล้วผมสามารถเดินได้แล้วนี่ว่าหลังจากนั้นผมก็คิดได้นะครับว่าผมได้ทำการลง Data Pack ตัวหนึ่งไปนะครับเป็น Data Pack เกี่ยวกับ Pickaxe แต่ก็นั่งงมอยู่นานพอสมควรเลยว่าผมลืมไปแล้วแต่ว่าผมก็ทำได้ครับมันคือ Long Stone Pickaxe ใช่ครับผมก็เลยเอาไปเซอร์ไพรส์เพื่อนแม่งเอาให้งงไปแล้วดูดิมันจะตอบว่าอะไร ใช่ครับเพื่อนผมตอบอยู่2คำคือเหี้ยอะไรนั่นเหี้ยอะไรนั้นใช่ มันคือเหี้ยอะไรนั้นจริงๆนั่นแหละนะดูการขุดของบ้านสิดูพลังของมันหลังจากที่ผมอยู่ด้านล่างพอสมควรผมเลยบอกกับตัวเองว่ามึงควรไปประจบภัยได้แล้วไมกี้เราอยู่ด้านล่างมาพอสมควรแล้วแล้วผมก็เจอรังโจรว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะโอ้ว้าวเอ้ยยอกฉันเจอรังโจรอ่ะเพื่อนเพื่อนผมตอบกลับไปว่ามึงมีอาหารไหมไมกี้ผมเลยตอบไปว่ากูไม่มีใช่ฮะหลังจากนั้นเพื่อนผมบอกให้มึงหักซ้ายแล้วไปเอาปลาก่อนเลย <laughs> ผมก็เลยเลือกที่จะทำตามเขานะครับเพราะว่าถ้าไม่มีอาหารเราก็ไม่สามารถสู้กับโจรได้ หลังจากที่ฟาร์มปลาอยู่นานพอสมควรนะครับได้อาหารชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นโตชิ้นใหญ่นะเราก็พอจะอยู่รอดปลอดภัยและการเล็กง่ายๆนะครับเพราะว่าผมมีปลาแล้วก็มีอาหารเพราะเกมนี้ค่อนข้างที่จะฮิวเร็วมากๆเลยนะครับเรากินอาหารนะครับ ผมเก็บปลาแล้วขึ้นไปข้างบนแล้วเพื่อนผมก็เต้นกับ creeper แล้วผมก็เลยว่าเอ้ยกูเอาด้วยดีกว่า โยโย่หลังจากที่โยโย่ไป2ทีผมก็เลยขึ้นมาว่า ลืมไปเลยว่า monster ไม่สามารถฆ่าเราได้เพราะเราเป็น monster เหมือนกันโอ้นี่คือความฟินของ monster นะครับผมก็เลยเลือกที่จะไม่ฆ่า monster แต่เพื่อนผมมันอย่าได้อย่า oh my god ยิ่งใหญ่แม่งยิ่งยุใช่ครับหลังจากนั้นผมก็กลายเป็นปีศาจทันทีเลือกที่จะฆ่า monster ทุกตัวที่ขวางหน้าผมปุ๊บไปเจอกับไอ้ธนูแต่ผมเลือกที่จะทำการ combo ครับผม critical มหากาพย์นี่อะไรวะเมื่อกี้ท่าอะไรวะเมื่อกี้คิดสดเลยนะเนี่ยผมเลย back กลับมาแล้วบอกตัวเองว่านั่นคืออะไรวะนั่นน่ะผมเพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยเลือกที่จะเอา2อย่างไปเพราะมันเป็นอาหารของผมได้และผมก็เลือกที่จะเอาหัวฟักทองมาใส่ในหัวผมแต่คุณรู้หรือไม่ว่าเป็นอะไรที่พลาดจัดๆเลยหลังจากที่ผมเอาอันนี้มาใส่เพราะว่า monster ทุกตัวจะไม่รู้ว่าผมเป็นใครครับผมใช่แล้วมันเป็นอะไรที่พลาดมากๆเลยโคตรโง่จังหวะนี้แต่ผมก็ยังเดินหน้าต่อไปเพื่อจะทำการหารังมังกรให้เจอปั๊บจากนั้นก็ไปเจอกับเว้ยเดี๋ยวมันจิกกูทำไมวะยอกเฮ้ยก็มึงใส่หัวอยู่ไงโง่จากนั้นผมก็เลยเลือกที่จะวิ่งหนีก่อนเลยครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งตัวแล้วเจอกับ creeper โอ้ยอะไรฟ้าใส่หัวแป๊บเดียวจำกูไม่ได้เฉยเลยผมเลยเห็นแม่น้ำไนล์นะครับผมเลยวิ่งไปที่แม่น้ำไนล์จากนั้นก็ทำการคาบเรือก่อนเลยไม่นั้นแม่งอยู่ไม่รอดแน่ๆเลยใช่ครับเรือเสร็จมี creeper เดินมาแล้วว่าเขาจำผมได้ครับ เอ้ยแต่มีไอ้จิ๋วตัวนึงจำผมไม่ได้เฉยเลยเมื่อกี้แหมดีนะที่มีเรือทันแล้วก็ถือกับ pickaxe กันยาวๆเพื่อนผมตกน้ำครับผมก็เลยเอ้ยยอกขึ้นมาได้แล้วฉันจะต้องไปต่อนะเว้ยเพื่อนนะเพื่อนผมบอกโอเคอุ้ยผมเจอกับสาหร่ายเยอะมากเลยครับผมเลยเลือกที่จะเอาสาหร่ายที่แบบว่าสดๆจากทะเลผมสดๆจากต้นเพื่อทำการอยู่รอดปลอดภัยนะครับผมคิดว่าอาหารนี่น่าจะอยู่ปลอดภัยสุดนะครับแล้วเดี๋ยวทำไมผมมี buff โอ้มีโลมามาเต้นข้างผมด้วยครับโว้จังชีมันต้องถอนจังซีมันต้องถอนโอเคผมว่าพอก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวลิขสิทธิ์แดกกูเก็บไปเก็บมาก็คิดได้ว่ากูจะแดกหมดไหมในชาตินี้นะครับแต่ผมก็เลยมองไปเหลือบไปเห็น ฟองน้ำที่อยู่ขวามือเดี๋ยวนะมันไม่เวียนรถเหรอเนี่ยแปลว่าฉันสามารถว่ายน้ำในน้ำได้ตลอดใช่ไหมเนี่ย โอ้ว้าวผมกับยอก็เลยดีใจมากเลยว่าโอ้วันนี้เราเจอของดีของซอมบี้เขาแล้วสินะโดนแสงอาทิตย์ได้แต่อยู่ในน้ำได้ตลอดอันนี้ฉันก็เอาเว้ยเหมือนผมจะเจอที่ฟาร์มแห่งใหม่ของผมนะครับเจออาหารมากมายก่ายกองเลยนะครับโอ้โหไปที่ไหนก็เจอแต่อาหารดีจุงๆเลยอุ้ยเจอเพื่อนฉันเลย creeper สวัสดี เปิมอยู่ไปอยู่มาก็คิดได้ว่าเอาที่นี่เป็นหลักแหล่งได้ปะ อยู่หลายที่จังแล้วนะพวกเราไม่เคยเจอที่หลักแหล่งเลย ผมเลยบอกไอยอกไปว่าเดี๋ยวกูจะฟาร์มที่นี่แหละยอกเพื่อนเอ้ยนะแกจะไปที่ไหนก็ไปเลยแต่ฉันจะฟาร์มที่นี่ยอกก็เลยบอกว่าเอ้ยมึงไปไหนกูไปด้วยเว้ยนี่แหละเขาเรียกว่าเพื่อนแท้มิตรภาพไม่จางหายจำไว้น้องๆใช่ครับผมก็เลยเลือกที่จะฆ่า monster ทั้งหมดที่มาขวางทางของผมนี่เลยตีแม่งเดินไปเดินมาอยู่สักพักก็เจอกับ monster 2ตัวครับแต่ผมไม่สู้นะครับเพราะว่ามันเสียเวลาเพราะลองคิดดูแล้วนะครับตัวผมมัน monster ไม่ตีอยู่แล้วนะครับถ้าเราเวลาไปตีกับ monster อย่างนี้มันเสียเวลามากๆเลยครับเลยเอาเวลานี้ไปหาแร่ดีกว่านะครับโอ้ดู inventory ของผมสิแม่งขยะเยอะมากเลยผมเลยทำ furnace ของผมก่อนเลยนะครับเพราะว่าแหมมีของที่ยังไม่ได้เผาเยอะเลยนะลดประชากรแบบธานอสหน่อยดีกว่า นี่ใส่อันนี้เข้าไปใส่อันนี้เข้าไป ผมคิดไปคิดมาผมลืมว่าตัวเองสามารถอัพ pickaxe ให้ยาวกว่านี้ได้อีกเป็น3เท่าใช่แล้วมันคือ really long pickaxe โอ้โหดูไปดูมาก็ใหญ่ยาวเหมือนของผมจริงๆนะเนี่ยหมายถึงขานะหลังจากที่ไปเซอร์ไพรส์มันตอบกลับมาว่าเหี้ยอะไรนั้นเหมือนเดิมเลยครับผมเลยบอกว่าเอาล่ะเพื่อนถึงเวลาฟาร์มกันจริงจังแล้วแหละนะโอ้หลังจากที่นั่งหาอยู่ประมาณ 3-4 นาทีเจอกับเพชรก้อนแรกในชีวิตฟาร์ม diamond เสร็จผมก็เลยขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วก็เจอกับกลุ่มลาวาเล็กๆนะครับที่ไม่ใหญ่มากแต่ก็สามารถไปนรกได้นะครับผมเลยเลือกที่จะทำถังน้ำครับผมเพื่อที่จะทำประตูแบบดีมนะครับเพื่อไปนรกนะครับเพราะว่าของที่เกี่ยวกับ DN นะครับอยู่ในนรกหมดเลยนะครับผมก็เลยเลือกที่จะทำประตูนะครับหลังจากที่ทำประตูไปสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็เลยคิดมันได้ว่าเราควรทำที่ enchant ด้วยไว้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะว่านี่มันเป็นแบบ hardcore ด้วยเนาะเอาล่ะฉันพร้อมแล้วโอเคฉันพร้อมที่จะไปนรกกันแล้วโอ้โหหลังจากที่รอมันนานไปเลยทุกคนครับอยากรู้ความรู้สึกครั้งแรกของผมเมื่อตอนเข้านรกไหมครับนี่เลย
ว้าวโคตรลื่นอ่ะที่เนี่ย
ใช่ครับตอนที่ผมอยู่ในโลกปัจจุบันนะครับตอนที่ผมเล่นค่อนข้างที่จะกระตุกมากๆเลยนะครับแต่ในคลิปอาจจะเห็นลื่นนะครับแต่จริงๆแล้วผมเล่นลำบากมากๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้เยอะๆนะครับและกดแชร์ก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าผมจะได้มีกำลังใจในการหาปราสาทเนเธอร์ใช่มันเกี่ยวจริงๆนะโอเคหลังจากที่ท่านผู้ชมกดไลค์ให้ผมนะครับผมก็เลยเจอกับปราสาทนะครับจริงๆก็เกี่ยวแหละนะ เกี่ยวหรือเปล่านะเกี่ยวแหละนะครับทุกคนผมก็เลยเลือกที่จะฟาร์มต่อที่นี่เลยนะครับเพราะว่าเราต้องหา Blaze ให้เยอะที่สุดที่จะทำได้โอ้ฉันเจอ Blaze ตัวนึง ฆ่าเลยแล้วกันฮึบฮึบ ฮึบนี่นะโอเคครับผมหลังจากที่ผมฟาร์มไปตัวหนึ่งแล้วนะครับผมก็เลยนั่งฟาร์มยาวเลยนะครับเพราะว่า Blaze ค่อนข้าง drop ยากมากเลยวันนี้ไม่รู้เป็นวันอะไรนะครับ ก็คือตีอยู่หลายหลายรอบมากกว่าจะได้ครบนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ต่อไปนะครับก็คือ Ender Pearl นะครับผมก็เลยเลือกที่จะเอาหมูอะลงไปแต่อีกตัวหนึ่งมันดื้อมันไม่ลงไปผมก็เลยฆ่าแม่ง หงุดหงิดหลังจากนี้นะครับเพื่อนผมก็มาแบบพระเอกนะครับได้ Ender Pearl ครบแล้วนะครับเราก็ไปลุยกันเลยนะครับตอนนี้นะครับโอเคเราอยู่ที่ไหนจะสุ่มเกิดที่ไหนนะ โอ้ว้าวเกิดกลางแม่น้ำเลยนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ดวงดีหรือดวงร้ายวะเนี่ยเอาล่ะไอ้ยอกถึงเวลาออกล่าผจญภัยกันแล้วโอ้หลังจากที่ฟาร์มโคนานโคตรๆนะครับหลังจากนี้จะเป็นเพื่อนผมกดนะครับเพราะว่าผมดวงร้ายมากๆเลยวันนั้นนะครับดวงแบบดวงซวยอย่างง่ายๆกดแบบกด Ender Eye ปั๊บก็คือแตกปุ๊บเลยอ่ะ ออกมาไกลโคตรๆจนแบบว่าโคตรเหนื่อยแล้วครับผมกดรอบสุดท้ายรอบนี้ผมกดเองแล้วมันก็อยู่ตรงตีนของผมเลยใช่แล้วอยู่ตรงเท้าผมเองยอกไป let's go ลุยเลยเฮ้ยมีที่ขุดยาวอยู่ทำไมไม่ขุดวะเนี่ยมันก็เพิ่งคิดได้ครับมันก็เลยใช้ที่ขุดยาวขุดโป๊ะเข้าหนึ่งทีนะครับแบบขุดลงไปด้านพื้นเลยโอ้โหโหโหยาวขนาดนั้นเลยเนี่ยหลังจากที่ลงหลุมได้ไม่นานนะครับเพื่อนผมก็เจอกับประตูของมังกรเข้านะครับเขาก็เลยส่งพิกัดมาให้ผมผมก็เลยเดินมาดูว้าวใช่จริงๆด้วยเว้ยเพื่อนและเหลือสุดท้ายให้ผมเปิดนะครับเปิดหน้ามังกรเหรอเปล่าเลยเปิดงานนี่แหละในที่สุดก็มาถึงสักทีนะครับหลังจากที่เหนื่อยกันมานานนะครับหมายถึงผมนี่แหละเหนื่อยชิบหายเลยตอนนี้ก็ไปตีมังกรเถอะแม่อย่ารอช้าเลย มีทางเดินที่โคตรจัดดีจัดๆเลยนะครับทุกคนครับเหมือนกับแบบว่าเหมือนรอคอยให้ผมมาฆ่านั่นแหละ <laughs> ก็คือเท่ไง เท่ตรงไหนวะวิ่งไปวิ่งมาผมก็เลยเลือกที่ยิงเสาก่อนนะครับเพราะว่าเสามันก็คือเลือดของมันผมก็เลยเจิมไปที่มังกรหนึ่งทีนะครับมังกรเลยดิ้นเลยครับดิ้นเลยดิ้นแบบดิ้นไม่หยุดด้วยนะครับผมเลยยิงไปอีกหนึ่งทีโดนเต็มๆโดนไหมไม่โดนเว้ยหยิบธนูก่อนปุ๊บหยิบธนูจากนั้นก็ยิงเข้าไปที่มังกร เอาอีกสักนัดจะเป็นอะไรไปลูก เอาอีกสักโอ้ยเว้ย ว้าวจริงๆเลยกู ยิงซ้ายยิงขวาอยู่นานผมก็คิดได้ว่าเดี๋ยวนะฐานของมันหายไปไหนว่าเพื่อนกูแสบอีกแล้วเหรอเนี่ยผมเลยวิ่งมาด้านหลังนะครับเลยใช้ท่าไม้ตายของแม่ของผมนะก็คือการตีก้นนะครับตีไปตีมามังกรบอกไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยผมก็เลยไปตีน้องชายของมันครับมังกรเลยสะบัดก้นกลับมาว่าเฮ้ยมึงอย่าตีตรงนั้นผมเลยแบ็กกลับไปแล้วบอกว่าตีตรงอื่นก็ได้โว้ยแม่ตีหัวฟรีเลยงานนี้โอ้โหตีฟรีอย่างนี้บอกเลยไม่มีแจกนะจ๊ะหลังจากที่ผมตีอยู่นานพอสมควรมังกรเลยคิดได้ว่าโอ้โหกูควรบินตั้งแต่แรกเลยว่ะใช่ครับแต่ก็หนีน้ำมือของธนูผมไม่รอดอยู่ดีแน่ยิงฟรีแบบจัดๆขนาดนี้มังกรจะหนีไปไหนจ้าน้องเอ๋ยกลับมาซะกลับมาหาพี่ซะดีๆกลับมาหาซีซะดีๆนี่แน่ อีโอ้โหโดนทุกเม็ดจริงๆคนคนนี้โคตรเอามาอย่างนี้ก็โดนสิครับ อ้าวธนูผมหมดผมก็เลยเลือกที่จะวิ่งเข้าใส่แต่เพื่อนผมโดนบินไว้ฉากนี้เพื่อนผมเกือบแตกครับผมก็เลยเลือกที่จะเข้าด้านหน้าเขาแต่ไม่ได้อยู่ดีนะครับมังกรชอบให้เล่นด้านหลังนะครับผมก็เลยเลือกเข้าด้านหลังเขานะครับผมจะตีมันแต่เพื่อนผมวิ่งมาอย่างนั้นเดี๋ยวก็ตายแล้วไอ้เพื่อนพูดมาทันขาดคำเพื่อนผมตายไปแล้วครับผมก็เลยจะแก้แค้นมังกรให้เองนะครับตีไปตีมาเกือบตายนะครับผมก็เลยเลือกที่จะวิ่งกลับก่อนแล้วแบบกินกินเพื่อฮิวเสร็จกลับมาตีมังกรแล้วก็ฟาดฟาดฟันฟุ้ง ว้าว ในที่สุด ก็จบสักทีบายครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอยากเล่นตัวไหนอีกก็เม้นต์กันเยอะๆนะฮะไปรับชมคลิปหน้ากันดีกว่าบายบายจุ๊บๆ
ทำงี้ไงทำไงแล้ววะเปิด เอา เฮ้ย เย้